สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นกจะมาบอกประโยชน์ของข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวที่เราได้รับประทานกันนะคะ ในทุกๆเช้าบางท่านก็รับประทานข้าวเหนียวกับหมูปิ้ง ไก่ปิ้ง ไก่ย่างนะคะ มารู้หรือมารับทราบสรรพคุณหรือประโยชน์ของข้าวเหนียวกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง 1. ช่วยเสริมสร้างให้ร่างกายแข็งแรง 2. ช่วยบำรุงเลือดลม ช่วยขับลมในร่างกาย 3. ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เนียนกระจ่างใสขึ้น 4. มีฤทธิ์อุ่น ช่วยในการรักษาอุณหภูมิให้ร่างกาย จากอากาศที่หนาวเย็นได้ดีขึ้น 5. ช่วยชะลอความแก่ก่อนวัย ช่วยให้อวัยวะต่างๆของร่างกายไม่เสื่อมถอยไปก่อนเวลาอันควร 6. ธาตุเหล็กกับกรดโฟลิกในข้าวเหนียว ช่วยในการสร้างเม็ดเลือด ทำให้เม็ดเลือดมีความสมบูรณ์ 7. ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของกระเพาะอาหาร ช่วยรักษาสมดุลและให้ความชุ่มชื้นภายในกระเพาะอาหาร 8. ข้าวเหนียวมีโปรตีนเช่นเดียวกับข้าวเจ้า ซึ่งช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกาย 9. ช่วยคลายเครียด ช่วยทำให้จิตใจสงบ ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย และช่วยให้ทำกิจกรรมต่างๆในระหว่างวันได้อย่างสดชื่นร่าเริง 10. ข้าวเหนียวมีวิตามินอ e ีที่ช่วยในการบำรุงการทำงานของระบบประสาทและสมอง และช่วยในการป้องกันปัญหาวุ้นในตาเสื่อม กับช่วยในการป้องกันอาการหลอดเลือดหัวใจตีบค่ะ ประโยชน์มากมายของข้าวเหนียวนะคะ เมื่อได้รับรู้รับทราบกันแล้วก็รับประทานข้าวเหนียวกันต่อไปนะคะ เพราะประโยชน์ของข้าวเหนียวมีมากมายจริงๆค่ะ แล้วก็เป็นอาหารที่ทานง่ายมีประโยชน์ค่ะ ข้าวเหนียวก็สามารถนำไปทำเป็นอาหารได้หลากหลายเมนูนะคะ ใครที่ชอบรับประทานอยู่แล้วก็รับประทานต่อไปนะคะ ส่วนใครที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมว่าข้าวเหนียวมีประโยชน์ยังไง รับประทานแล้วทำให้สุขภาพดีเช่นไรบ้างก็ให้ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรบริโภคในปริมาณที่เหมาะสมและพอเหมาะกับความต้องการของร่างกายนะคะ คลิปนี้นำประโยชน์ของข้าวเหนียวมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน หวังว่าเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ